ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ การประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ของนางวงประสิทธิ์เครือไชย ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสง่าวราราม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว การปฏิบัติงานในปีที่ขอรับการประเมิน ครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 กิจกรรมคือ กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง และเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอนวันละ 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสง่าวราราม รับผิดชอบงานบัญชีการเงิน การเบิกจ่ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสง่าวราราม งานประสานความร่วมมือกับชุมชน จัดทำโครงการต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสง่าวราราม และครูเวรประจำวัน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลา และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน 2. การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เช่น เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเป็นประจำ และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในชุมชน และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ เช่น วันแม่แห่งชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นผู้วางแผนการใช้จ่ายภายในครอบครัวอย่างรัดกุม ใช้จ่ายตามความจำเป็น ไม่สร้างหนี้สินนอกระบบ ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา ไม่เล่นการพนัน การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปอย่างถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนเหมาะสมตามสถานภาพ เป็นผู้ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม มีการออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ๆ ในการพัฒนาวิชาชีพ เช่น มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ในการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการของนักเรียน และงานวิจัยในชั้นเรียน รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ การยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดี แก่ผู้เรียนและชุมชน 5. ความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้าสอนด้วยความเอาใจใส่ รักศิษย์อย่างเท่าเทียมกัน และถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มความรู้ความสามารถ โดยไม่หวงแหน ไม่บิดเบือนความจริง และไม่หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ได้ทำการศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เช่น การเข้ารับการอบรม สัมมนาทางวิชาการด้านต่างๆ ตามโอกาสที่เหมาะสม การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ร้านหนังสือ และสื่ออินเทอร์เน็ต ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ บำเพ็ญตนเพื่อส่วนรวมมากกว่าเพื่อส่วนตน ยึดมั่นในคุณธรรม มุ่งเห็นประโยชน์ส่วนรวม โดยร่วมปฏิบัติงานกับเพื่อนร่วมงานด้วยจิตอาสา จิตสาธารณะ ช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังความสามารถ เช่น บุญเข้าพรรษา บุญสังฆทาน งานบำเพ็ญกุศลศพ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงานในด้านการจัดการเรียนการสอน จัดทำหลักสูตรเป็นของสถานศึกษา โดยการจัดให้มีการวิเคราะห์หลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรในสถานศึกษา เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจและสังคม จัดทำหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข 2. การบริการที่ดี ข้าพเจ้าดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงวิชาการและวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลายอันได้แก่ การเข้ารับการฝึกอบรม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าจากเอกสารวิชาการ ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ทุกครั้งที่มีโอกาส เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆขององค์กรอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทย ร่วมกิจกรรมในพื้นที่ชุมชนตำบลหนองแก้ว และในเขตอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมงานในโอกาสต่างๆ 5. การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน 6 กิจกรรมหลัก ระดับปฐมวัย ให้สอดคล้องกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนปฏิบัติจริง เน้นวิเคราะห์ สังเคราะห์ ค้นหาคำตอบได้ด้วยตนเอง ทำสื่อการเรียนการสอน ออกแบบสร้างนวัตกรรม เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียน ใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษาอยู่เสมอ 6. การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้านำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมบัณฑิตน้อย กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมคุณธรรม กิจกรรมขึ้นปีใหม่ 7. การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดมุมประสบการณ์อันได้แก่ มุมหนังสือ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านภาษา มุมศิลปะ เด็กปฐมวัยทุกคนมีความเป็นศิลปินโดยธรรมชาติ โดยศิลปะเป็นภาษาที่เด็กใช้เพื่อการสื่อสาร ความเป็นตัวตนของเด็ก จัดระเบียบการวางสิ่งของ ที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย ด้านที่ 3 ผลการพัฒนาตนเองที่ประสบผลสำเร็จ ข้าพเจ้า ภาคภูมิใจที่ได้เป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ไว้วางใจให้เป็นครูผู้สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ข้าพเจ้า สามารถปฏิบัติงานและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อันปรากฏต่อผู้เรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสง่าวราราม ทำให้ผู้เรียนมีการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และชุมชนในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้เป็นประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ